แนวข้อสอบการวิจัยทางการศึกษาชุดที่ 2 นะครับ ข้อ 11 ข้อใดต่อไปนี้ไม่มีในบทที่ 1 หรือว่าบทนำของงานวิจัยนะครับกอไก่ วัตถุประสงค์ของการวิจัย ขอไข่ ขอบเขตของการวิจัย คอควาย กรอบแนวทางการวิจัย งองู ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ ไม่มีอยู่ในบทที่ 1 หรือว่าบทนำของงานวิจัยคือ กรอบแนวทางในการวิจัยนะฮะไม่มีนะครับ ข้อ 12 ข้อใดต่อไปนี้ไม่มีในบทที่ 2 แนวคิด ทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องของงานวิจัยกอไก่ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนานวัตกรรมขอไข่ งานวิจัยที่ควรศึกษาและทฤษฎีการวิจัยคอควาย แนวคิด แนวปฏิบัติในการพัฒนานวัตกรรมงองู แนวคิดหรือสาระสำคัญเกี่ยวกับตัวนวัตกรรม เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับไม่มีอยู่ในบทที่ 2 แนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องของงานวิจัยก็คืองานวิจัยที่ควรศึกษาและทฤษฎีการวิจัยนะครับไม่มีนะฮะ ข้อ 13 ข้อใดต่อไปนี้ไม่มีในบทที่ 3 วิธีการวิจัยของงานวิจัยกอไก่กรอบแนวทางการวิจัยขอไข่ขอบเขตของการวิจัยคอควายเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยงองูการวิเคราะห์ข้อมูล เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับไม่มีในบทที่ 3 วิธีการวิจัยของงานวิจัยก็คือขอบเขตของการวิจัยนะฮะไม่มีนะครับ ข้อ 14 ข้อใดต่อไปนี้ไม่มีในบทที่ 4 ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ผลการวิจัยของงานวิจัยนะครับกอไก่กรอบแนวทางการวิจัยขอไข่ขอบเขตของการวิจัยคอควายเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยงองูการวิเคราะห์ข้อมูล เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับไม่มีในบทที่ 4 ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ผลการวิจัยของงานวิจัยก็คือขอบเขตของการวิจัยนะครับไม่มีนะฮะ ข้อ 15 กรอบแนวทางการวิจัยอยู่ในบทที่เท่าไหร่ของงานวิจัยกอไก่บทที่ 1 บทนำขอไข่บทที่ 2 แนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องคอควายบทที่ 3 วิธีการวิจัยงองูบทที่ 4 ผลการวิเคราะห์ข้อมูลหรือผลการวิจัยนะครับ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับกรอบแนวทางการวิจัยอยู่ในบทที่ 3 วิธีการวิจัยนะครับ ข้อ 16 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับอยู่ในบทที่เท่าไรของงานวิจัยกอไก่บทที่ 1 บทนำขอไข่บทที่ 2 แนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องคอควายบทที่ 3 วิธีการวิจัยงองูบทที่ 4 ผลการวิเคราะห์ข้อมูลหรือผลการวิจัยนะครับ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกอไก่นะครับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับอยู่ในบทที่ 1 บทนำนะครับของงานวิจัยนะฮะ ข้อ 17 ข้อเสนอแนะอยู่ในบทที่เท่าไรของงานวิจัยกไก่บทที่ 2 แนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องขอไข่บทที่ 3 วิธีการวิจัยคอควายบทที่ 4 ผลการวิเคราะห์ข้อมูลหรือผลการวิจัยงองูบทที่ 5 สรุปผลการวิจัยอภิปรายผล เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับข้อเสนอแนะอยู่ในบทที่ 5 สรุปผลการวิจัยอภิปรายผลนะครับของงานวิจัยนะฮะ ข้อ 18 ขั้นตอนสุดท้ายของการวิจัยคือข้อใดกไก่สร้างทฤษฎีขอไข่สรุปผลคอควายคำนวณความเป็นไปได้งองูแนะแนวทาง เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับขั้นตอนสุดท้ายของการวิจัยก็คือสรุปผลนะครับ ข้อ 19 ตัวแปร variable หมายถึงข้อใดกไก่คุณลักษณะสำคัญของข้อมูลขอไข่สิ่งที่ต้องการค้นหาคอควายสิ่งที่ควบคุมไม่ได้งองูลักษณะสำคัญของสิ่งต่างๆที่ผู้วิจัยต้องการค้นหาความจริง เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับตัวแปร variable หมายถึงลักษณะสำคัญของสิ่งต่างๆที่ผู้วิจัยต้องการค้นหาความจริงนะฮะ ข้อ 20 ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ชนิดของตัวแปรกไก่ตัวแปรอิสระขอไข่ตัวแปรตามคอควายตัวแปรกำหนดงองูตัวแปรสอดแทรก เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับตัวแปรกำหนดนะครับไม่ใช่ชนิดของตัวแปรนะฮะ แล้วพบกับแนวข้อสอบการวิจัยทางการศึกษาในชุดที่ 3 ต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ